งานบ้านซักผ้า part 2ครับ เฮ้ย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  <laughs> ยังเก็บไม่ได้ ผมไม่ได้วางเครื่องซักผ้าอาจจะ ผมถ่ายรูปน่ะก็เลยลืมเก็บ โทษ นั่นแหละ อย่างที่คุณเห็น มาเปลี่ยนเรื่องกันแป๊บนึงครับ อย่างที่คุณเห็น นี่แหละคือเป้าหมายของเราในคลิปนี้ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ อันนี้ไม่ใช่ของผม อันนี้ของคนอื่น นี่คือเป้าหมายของผมในคลิปนี้ใช่ เราจะเอาเครื่องซักผ้าระดับ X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  L มันมีใหญ่กว่านี้นะ ใช่ แต่เอาใหญ่แค่ XXL ก่อนไหม เดี๋ยวผมขอไปส่องดูสักครู่หนึ่งนะ เราอยู่ XX เราอยู่ <laughs> ลิ้นพันกัน เราอยู่ XL ใช่ เราอยู่ XL ไซส์หนึ่งก็คือ XXL นะครับ ราคาประมาณ 13 ล้าน ใช่ไหม 13 ล้านเลย 10 ล้านอะหลัก 10 ล้าน ถ้าไปไซส์ XXL ก็น่าจะ XXXL ก็น่าจะระดับพันล้าน อ๋อมี rebirth ด้วย น่าสนใจ เอา XXL ให้รอดก่อนเนาะ อ่ะโอ้อันนี้ดูดีเลย อันนี้ดู <laughs> ชิบะเนี่ย ดูดีเลย เพราะว่าถ้าคุณวาง XXL ได้ มันก็วางได้แค่ 2 ตู้ เราเดินไปซักผ้ากันดีกว่า เริ่มกันได้เลย นี่คือเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นเราจะหยิบผ้าทุกชิ้นทุกอย่างไปใส่ในตู้นะครับ สปินครับคุณ ออกไปสปินไร้ราวก่อนแป๊บหนึ่ง สปินฟรีทุกคน ออกมาเร็ว คุณได้อะไร ปึ้ง ผมได้อะไร ผมได้เงินสัก10 ล้านไหม จบไปเลย จบคลิปนี้นะ ได้10 ล้านจบคลิปนี้ เอ้ย ได้เงินว่ะ โห ได้เท่าไหร่เอง 59,000โถ่เอ้ย น้อยจัง 59,000เอง อ้าวผ้าตรงนี้เสร็จแล้ว ในเมื่อเรามีตู้ XL ตู้หนึ่งแล้ว ได้ทีละ 50,000สำหรับผ้าธรรมดานะ ถือว่าเยี่ยม ถือว่าเยี่ยมเลย 2 รอบ100,000 10 ล้านไม่น่าไกล 10 ล้านนะ <laughs> เฮ้ยเอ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 ้ย เร็ว โอ้ เอ้ย ตู้เต็ม โถ งูผมมันเอาผ้าไปใส่อะ เราต้องไม่ลืมสเต็ปเก่า ผมไม่ได้มาเล่นพักหนึ่งเลย ผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าเล่นยังไง เราต้องแยกผ้าสีให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มาดูกันซิว่าผมจะท้อก่อนไหม 10 ล้านอ่ะ <laughs> คุณรู้ไหมคลิปที่แล้วผมพยายามจะเอาเครื่องซักผ้านี่โดยการ วิ่งไปวิ่งมา ส่งผ้า 4-5 ชั่วโมงติดต่อกันไม่หยุดเลย ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ฝากดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รอผ้าสีกันสักครู่หนึ่งครับ ผ้าทองมาแล้ว ฮึบไปใส่ตู้ก่อนไปใส่ตู้ใหญ่โหไอ้งูบ้าเอ้ย นายจะเอา ผ้าฉันใส่ตู้ใหญ่ทำไม คนจะเอาผ้าสีใส่ตู้ใหญ่เนี่ยแหละปัญหา ผมปิดมันเลยได้ไหม ปิดเลยไหมคุณเอาไหมแบบโซโล่เลยเก็บไปเลยไอ้งูเนี่ย step เก่าผมคือต้องเหลือตู้ไว้สัก 3-4 ตู้นะครับ รอผ้ารอบใหม่มา 52,000ว้าว ถ้าเอาทองเข้าตู้ใหญ่ได้น่าจะได้เยอะกว่านี้นะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ อ่ะนายคนตู้ใหญ่ออกไปแล้ว เหลือแต่ หยุดอย่าใส่ตู้ใหญ่ไอ้งูโอ้โห งูผมมันใส่ตู้ใหญ่อีกแล้ว ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วคุณ ผมเจองูแล้ว อันนี้ควิปซะเลยนี่ไง คนจริงครับ ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากสัตว์เลี้ยงอะไรทั้งนั้นน่ะนี่ไงล่ะจริงๆนะมันช้ากว่าเดิมอีกอะถ้าเอาผ้าสีเข้าตู้ใหญ่ไม่ได้อะ เนี่ยพอเอาผ้าสีเข้าตู้ใหญ่ได้นี่เกือบแสนคุณไงล่ะ ต้องเอาผ้าสีใส่ตู้ใหญ่โหเราไป10 ล้านอย่างไวบอกเลย10 ล้านเลยนะ ผมว่าเราซื้อเครื่อง XL สักอีกสัก 2-3 เครื่องดีกว่าไหมเนี่ยใช่ไหมคุณ ใช่แหละผมรู้ว่าคุณก็เห็นด้วยกับผม <laughs> ผมอยากย้ายไปที่ตรงนั้นใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวผมขอย้ายที่แป๊บนึงนะคุณเพื่อ step ที่เร็วขึ้นเอามาคนละห้องตรงนั้น ยังดีนะที่ตรงนี้ว่าง เราได้ผ้าแค่นี้เอง ไม่เป็นไรเราเอาผ้าสีใส่ไปในนี้ก่อน ล็อตหนึ่ง แล้วเราก็หยิบผ้าธรรมดาใส่ เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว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  ผ้าสีมาแล้วผ้าสีมาแล้ว โหมา สีขาวอันเดียว ผ้าสีมายัง ผมเหลือที่อีก3ที่นะตู้ใหญ่นะผมรอชาร์จผ้าสีอย่างเดียวเลย ไม่มาเลยอ่ะ คือไม่มีคนหยิบผ้าตรงนี้ให้หมดอ่ะ ยอมก็ได้ เดี๋ยวหยิบให้มา ไหนๆในห้องก็มีอยู่แค่3คนแล้ว ให้ช่วยเคลียร์ผ้าให้หมดรบกวนทุกท่านช่วยกันเคลียร์ผ้านิดหนึ่งครับ ได้เท่าไหร่ 60,000 ไม่แย่ จะได้รอบละแสนนะคุณ ไม่มีรถมาเลย <laughs> เอาผมเคลียร์ผ้าไปใส่ตู้เล็กก็ได้อะ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วคุณ เฮ้ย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  โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นสีเฮ้ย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  ผมหยิบเยอะเกินไปไหมเนี่ย แล้วสีทองมัน สีทองอยู่ข้างล่าง ผมเคลียร์ก่อน อันนี้เหลือ16ใส่ได้สีทองอยู่นี่โอเค เราเคลียร์ผ้าให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่เคลียร์ รถใหม่ก็ไม่มาสักที spin ฟรีอีกแล้วครับสำหรับอีเวนต์นี้ขอ10 ล้าน ขอ10 ล้านอะไรก็ได้ที่เป็นเงินที่สูงสุด เฮ้ยได้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> คุณเห็นอะไรนั่นไหมตัวเลขมันเยอะก็จริงนะ แต่มัน60,000 <laughs> เพื่อ อะไรจุด 0.0.0.0.6เพื่ออะไร ไม่มีผ้าใหม่มาเลย ช่วยหน่อยครับช่วยหยิบผ้ากันนิดนึงครับ คนสวยคุณทัพทิมครับโอ้ยชื่อไทยมากเลย <laughs> ตี 3แล้วนะยังมีคนไทยเล่นอยู่เหรอ อ้าวทั้งห้องเราเหลืออยู่2คนไปโถเอ้ยแย่งผ้าไม่มันเลยคุณ ผมว่าระดับเงินประมาณนี้น่าจะได้ตู้ใหญ่ตู้นึงแล้วปะ ตู้ใหญ่อีกตู้นึงร้านเท่าไหร่นะตู้ที่ดูดีอยู่นี้หน่อยไม่ใช่ตู้โกโลโกโสแบบนี้ <laughs> ล้านห้าล้านเจ็ดวะ ผมจะต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงในการที่จะซื้อตู้ XXL ได้เนี่ย ไหนผมเทสสิผมช่วยเขาได้ไหม ไม่ได้นี่ โถ่เอ้ยบ้าจริง เสียใจด้วยนะครับ <laughs> ที่ผมไม่ได้ช่วยคุณนะ ขอโทษด้วย อยากจะช่วยนะอยากช่วย ผมว่าโอกาสที่จะมี drop ผ้าสีมาอยู่ที่คนในห้องด้วย เดี๋ยวผมเอาตู้นี้เรียบร้อยอยู่คนเดียวซะแล้วเราเรียบร้อยเลยเหงาเลย <laughs> คุณ <laughs> ซักผ้าคนเดียวนี่อย่างเหงาเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมเอาตู้นี้เข้าแล้วผมเปลี่ยนห้องละ <laughs> ผมขอเปลี่ยนห้องแป๊บนึง ห้องนี้มีคนครับ เดี๋ยวผมไปเปิดน้องงูผมดีกว่าแป๊บนึงนะ งูเลย แล้วเราก็ไปสีดำนำโชคครับ สีม่วงไม่น่านำโชคเรา อยู่ที่เดิมของเราดีกว่านี่ ที่เดิม แล้วผมก็จะปล่อยงูของผมทำงานไปแล้วก็นั่งเอ้าสปินทักมาอีกแล้ว กะจะนั่งเฉยๆปล่อยให้งูทำงานนะเอ้ยไม่ใช่สปินทัก <laughs> รถตู้ส่งผ้ารถตู้ส่งผ้าไม่มีผ้าสีเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่ง ได้2ตัวแล้ว เราขาดอีกตัวหนึ่งเฮ้ยไอ้งูบ้าเฮ้ย <laughs> เนี่ยพอเปิดงูแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเอ็งซักไปคนเดียวเลยนะเอ็งซักไปเลยมันเอาผ้ามาใส่ตู้ใหญ่ผมอ่ะ คุณ เชิญ เข้าไปเลย ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเข้าไปนะมา เข้าด้วย <laughs> เอาไป <laughs> แล้วทำไมหน้าผมติดอยู่อย่างนั้นนะ อย่านะอย่านะ อย่านะอย่าอย่าอย่าไปใส่ตู้อย่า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  เอ้ยทัน ส่วนใหญ่ผ้าใส่ยาอย่า ตบหัวแตกเลย <laughs> ต่อยนะครับกระทืบตายครับตีงูตายเลยนะครับ ต่อหน้าต่อตา เครื่องชักทุย เครื่องซักผ้าชั้น2ผมคิดว่าเราน่าจะต้อง rebirth ป่ะ น่าใช่นะ ผมมี1.6 ล้านแล้วผมจะเก็บให้ได้2 ล้านไปซื้อเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่ง1.1 ล้าน อันนี้1.7 ล้าน 2.5 ล้านคูณ 4,900เราเก็บอีกนิดนึงได้2.5 ล้านแล้วนะเราเก็บอีกนิดนึงได้3.8 ล้านแล้วนะนี่ไงเราเก็บอีกนิดนึงได้5 ล้านแล้วนะคุณใช่ป่ะพอถึง5 ล้านเราเก็บอีกนิดนึงได้8 ล้าน พอเราเก็บอีกนิดนึงเราได้12 ล้านแล้วเราเก็บอีกนิดนึงได้18 ล้าน <laughs> ไม่ได้ซื้อสักทีหรอกงั้นอ่ะเอาตะกร้าแสนเดียวเองเหรอ เองด้วยนะเอ้ยคุณคิดว่าเราน่าลงทุนไหม350,000เอาซะหน่อยไป นี่เลยเราข้ามขั้นเลยถือผ้าได้50 ชิ้น เอาสัก1.7 ล้านเนาะ เฮ้ยผมซื้อตะกร้าไปแล้วมันจะ1.7 ล้านได้ไงวะ น่าดิคุณ จะ1.7 ล้านแล้วแต่ซื้อตะกร้าไปโถลืม โอ้ยเลิกเอา ผ้าไปใส่เครื่องใหญ่ฉันสักทีเธอจะงูโง่ทำไมมันไม่ใส่ตู้เล็กวะ ทำไมงูมันไม่เอาผ้าเราไปส่งให้ผมไม่เข้าใจ <laughs> ป่าผมหาวิธีที่จะแบบ อยู่เฉยๆแล้วเงินเข้าตัวผมมา step นี้ตลอดแหละ ใช่ไหมล่ะคุณก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะมันต้อง step นี้ดิไม่ใช่แบบมานั่งทรมานเอาผ้ามาส่งอยู่เงี้ย ท้อชีวิต เฮ้ยผ้าทองผ้าทอง หยิบตั้งแต่ยังไม่ลงอ่ะ โหแต่ตู้ใหญ่เต็มเอ้ยตู้ใหญ่ไม่เต็มเจ้างูยังไม่ได้ใส่เยี่ยมจริง ขอบคุณนะเจ้างู อาจจะ เลยไปใส่ตู้นั้นได้แล้วเดี๋ยวก็ต่อยหรอก <laughs> มันยังจะเดินเอาไปใส่ตู้ใหญ่อีกทั้งที่มันเต็ม ไหนดูซิเราทำอะไรได้บ้างเปิดกล่องใช้50เหรอไม่ใช่100เหรอผมจะได้ว่า100ไม่ใช่เหรอ อ่ะก็กดไปดิรออะไรเผื่อได้ exotic สักตัวแหล่ ไอลานี่อีกแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเลเวล2แล้วนะจากการกดได้ซ้ำอ่ะใช่ไหมนี่ไงเลเวล2แต่มันก็ดีไม่เท่างูอยู่ดีอ่ะ ฝั่งนั้นเขาดูสู้ชีวิตกันจริงๆเลย <laughs> เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน1.7 ล้าน ถ้าเอาผ้าสีใส่ตู้ใหญ่ได้ แป๊บเดียวมันก็ถึง1.7 ล้านครับคุณ แน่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 ผ้าสีมาแล้วผ้าสีมาแน่นอน มาตอนตู้ไม่ว่างเนี่ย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 ไงไง เนี่ย มันก็มาตอนตู้ไม่ว่างอะคุณ <laughs> มือเร็วเหลือเกิน มันก็มาตอนตู้ไม่ว่างตลอดอะเราจะแก้ปัญหานี้กันยังไงดีครับเราควรเอาไอ้งูไปเก็บแล้วเราก็ขนผ้าเอง น่าจะเร็วกว่านะแค่คิดก็ท้อแล้วผมแค่คิดผมก็ท้อแล้วถ้าผมจะไม่มีสัตว์เลี้ยงช่วยแล้วผม หยิบผ้าไปซักเอง อะไรอะ airdrop airdrop เฮ้ยอย่าไอ้งูโหเอ้ยอย่าเอาผ้าไปใส่ในนั้นเอาออกมาโถ จะร้องไห้อะงูมันเอาผ้าไปใส่ในตู้ใหญ่ผมอยู่นั่นแหละผมจะเอาผ้าสีใส่อะ อย่านะไอ้งูโง่ อย่าขอร้องละอย่า คุณหยิบไม่ทันผมหรอก คุณหยิบไม่ทันผมหรอกบอกเลย ช้าคุณ <laughs> ดูตะกร้าผมสิ เออผมไม่มีตู้ใหญ่อ่ะ เซ็งอ่ะโหแย่เลย <laughs> ผมเปล่าแกล้งนะผมขอโทษจริงๆไม่รู้ใครไม่รู้คนไทยหรือเปล่าแต่ ก็มือมันไวฮะ อย่าไปแกล้งเขาเยอะเดี๋ยวเขาออกแล้วผ้าสีไม่มาใช่ไหมคุณ เออนั่นนี่แกล้งเขาแย่งผ้าเขาหมดเออ ตู้ใหญ่เราก็มีแล้ว ยังไปแย่งผ้าสีเขาอีกผมเป็นคนยังไงเนี่ยเออทำไมผมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ดูทำตัว เป็นคนไม่ดีนะเนี่ยโอ้โห18,000ถ้าใส่ตู้ใหญ่ได้เป็นแสนแล้วนะคุณ เราไปกดสัตว์เลี้ยงใหม่ดีกว่าเราเอาไอ้งูโง่นี่ เก็บไปซะ ผมอยากได้ตัวอะไรที่ฉลาดและเร็วกว่านี้ <laughs> ไอ้ลานี่มาอีกแล้ว เลเวล3แล้ว โอ้ยเทพกว่างูแล้วมั้งเนี่ย ไหนงู stat เท่าไหร่นะ speed 20ถือผ้าได้15ไอ้ลานี่19แล้ว speed โอ้ยเออเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ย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  โอเค ผืนเนี่ยแหละที่ต้องการน่ะไอ้งูโง่นั่นเอาแยะฉันจะรอจนกว่านายจะเอาผ้าในตู้นี้ไปซักให้ฉันไม่งั้นฉันจะไม่ใส่ผ้าไปในตู้เล็กแล้วผมจะไม่ทำอะไรเลย โอ้โห สนุกสนานคนมาเยอะเนี่ย ตู้ก็ไม่ว่าง สีทองอย่าสนครับสนสีเขียวสีฟ้าพอ และก็สีแดงด้วย นี่ สนแค่สีเขียวสีฟ้าพอคุณ มีอีกป่ะมีป่ะมาอีกป่ะมาอีกมาอีก มาฝั่งนี้หน่อยเร็ว เฮ้ย <laughs> เครื่องเต็ม <laughs> น้ำตาจะไหล ไอ้ผ้าพวกนี้ก็เก็บซะครับ ผ้าจากแบ็คโฮนี่ได้เงินเยอะนะ เอ้ยเรามี1.7 ล้านแล้ว เราซื้อตู้ใหญ่ได้อีกตู้นึงแล้ว ใช่ อ่ะมีเงินพอดี หมดตัว เจ้างูน้อยไม่ต้องใส่แล้วเอาออกมาเลย เอาออกไปเลย เอาตู้ใส่แทนนะ อ่ะมา โอ้โห20,000 280,000คุณ280,000กลับมามีเงินอีกแล้ว อ่ะเราเก็บอีกนิดนึงเราซื้อตู้ใหญ่สักตู้เลย ผมน่าใช้เวลาเดินวนไปวนมาสักพักเลยใช่ไหมเจ้างู เปลี่ยนจากช่วยหยิบผ้าตรงนู้นกะเอาเป็นช่วยหยิบผ้าไปขายได้ไหม สาธุ <laughs> เพียง โอมเพียง ขอของที่ดีที่สุดอะ สองตรงนี้เลย ผ้าฟ้าก็ไม่ได้แย่มันก็เงินเหมือนกันอะ ผมเก็บเงินได้3 ล้านกว่าแล้วครับ ตอนนี้ ในระหว่างนี้ผมก็จะแวะไปซื้อเครื่องใหม่ซะหน่อย เราซื้อเครื่องไหนได้บ้าง3.8 ล้านเราซื้อได้แต่เครื่องนี้สินะ เอามาเลย <laughs> เฮ้ย airdrop วาง ไปลูก เราจะได้ผ้าประมาณ20กว่าตัวนะครับ จาก airdrop เฮ้ย ไวครับไวต้องไวฮะจังหวะนี้ อยู่นิ่งๆไม่ได้นะฮะเผลอโดนนะฮะ อุ้ยผมใส่ตู้นี้ได้หมดเลยฮะ อ๋อมัน22ว้าวแล้วผมก็เอาผ้าทองไปใส่ในนี้ด้วย ดูซิว่าเราจะได้กี่บาทครับ จากตู้นี้ มาดูกันครับตู้นี้เราได้เท่าไหร่ แสงแบบเจิดจ้าซะเหลือเกินอะแบบ 780,000ยังไม่ถึงล้านอีกเหรอ อยู่ดีๆก็มีอีเวนต์นุกมาครับ ระเบิดลงแล้ว ขอย้ำระเบิดลงแล้ว เงินที่เราจะได้ก็จะเยอะขึ้น ตูม รูบี้จะไหลมาเทมาครับ จังหวะรูบี้มาเนี่ยแหละ ความมันอยู่ตรงนี้ ไอ้แม่งเอ้ย เครื่องซักผ้าเต็ม เครื่องซักผ้าผมเต็มมาดูซิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่กันโถแต่ผมเสียดายมากเมื่อกี้เสื้อซักผ้าผมเต็มอะ <laughs> ผมอยู่ตรงข้างนั้นแท้ๆผมอยู่ตรงที่มีผ้าสีทุกตัวแต่ผมหยิบได้ตัวเดียวมันช่างเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดจริงๆเลยนะครับ เอาซะอยากจะเติมเปิดเซิร์ฟวีแล้วก็เรียก nuke มารัวๆเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ จะไม่ไหวแล้วนะเอาซะอยากเติมแล้วก็เรียก nuke มารัวๆเลยนะ ผมบอกเลย800,000ได้กับล้านว้าว ดูสิเขาโดนปั่นเนี่ยคุณอยากเข้าไปด้วยไหม <laughs> คุณชอบเหรอสิทธาเข้ามาเลย เข้ามา มา <laughs> อ้าวมาปั่นเอาไปอยากโดนปั่นก็มา ผมมีเงิน5.7 ล้านแล้วผมอยากจะเก็บเงินอีกสักนิดสักหน่อยนะคุณว่ามันจะไปได้ถึงไหน เดี๋ยวผมมาบอกกันอีกทีแล้วกันว่าในอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้าไม่รู้ผมจะเก็บเงินได้เท่าไหร่กันเอาจนกว่าผมจะท้อแหละเดี๋ยวผมไปซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ <laughs> ไหนดูซิ เราเข้าใกล้ จุดหมายปลายทางของเราแค่ไหนแล้วโอ้ไม่ใกล้เลยคุณมันระดับ100 ล้านมัน อันนี้เดี๋ยวนะผมดูค่าเงินผิดนี่นะ อันนี้100 ล้าน อ่ะพันล้าน อ๋อ billion มันหมื่นล้าน มันไม่เข้าใกล้ความเป็นจริงเลยคุณ6 ล้านผมเอาทำอะไรได้บ้างไหนไหนดูซิ เรามาเล่น step เก่าไม่ได้แล้วที่แบบว่าวางเครื่องเดียวกันทั้งหมดอ่ะ มันไม่ได้แล้วคุณ มันช้ามากอ่ะช้ามากๆเลย แปม เครื่องใหญ่4 เครื่องเรียบร้อย เครื่องที่เทพที่สุดของผมคูณ 9,000 อยู่ตรงนี้ คูณ 9,000 เลยนะ เดี๋ยวแย่งผ้ากันนะครับ รถไม่มาเลยครับคนไม่มีครับ มาแล้วครับ มาคันหนึ่ง เยี่ยมไปเลย เมื่อไหร่ฉันจะถึงฝั่งฝัน มาคนเดียวด้วย มาดูกันซิว่าผมจะทนเล่นมันได้อีกนานสักแค่ไหนกันเชียว เป้าที่ตั้งไว้ตอนแรกไซส์ XXL นะเพอเจอร์มันเพอเจอร์คุณ หมื่นล้านใครมันจะไปเก็บตังค์ได้อะต้องเล่นกันเป็นอาทิตย์เลยปะเนี่ย อ้าวผมเพิ่งสังเกตว่าผมมีเงิน8 ล้านแล้ว ใช่ผมเพิ่งสังเกตอย่างนี้นะเนี่ย แต่มีเงิน8 ล้านแล้วไงมันก็ไม่เข้าใกล้หมื่นล้านอยู่ดีเอาเต็มเปลี่ยนเครื่องซักผ้าหน่อยครับ8 ล้าน12 ล้านโอ้โห โอ้โห8 ล้าน 4 8 ล้านเราซื้อตู้ไหนได้บ้างอะ แบบอยากได้ทั้งสองตู้อะ เราได้ตู้นี้ตู้หนึ่ง แต่นี่คูณหมื่นเลยนะคุณ คูณหมื่นเลยเก็บแค่นิดหน่อยเนาะ แล้วก็เก็บอีกแค่นิดหน่อยก็12 ล้านแล้วเก็บอีกแค่นิดหน่อยก็14 ล้านแล้วอะไรเงี้ย อ้าว8 ล้าน 5แล้วเร็วจัง ไปครับคุณ ซื้อกัน เครื่องนี้เลย ตูมจนเหลือ 60,000 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยังไม่ทันได้วางตู้เลยคุณเอาเข้าไป เข้าไป ไปไปไปเข้าไป ไอ้หนูเข้าไปเร็วเร็ว เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปดิ อยากโดนปั่นนักอะ เอ้ยเอ้าผมวางเครื่องข้างบนได้เหรอเอ้า เฮ้ย อ๋อถ้าเครื่องใหญ่วางข้างบนได้คุณ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ผมนึกว่าต้อง rebirth ก่อนแล้วทำไมใส่ผ้าได้แค่5ตัวเองอะ อ๋อ24ตัวโอเคตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยว่าโธ่นี่เฮ้ยผมมีตู้เครื่องซักผ้าข้างบนเลย <laughs> จะร้องอ่ะนึกว่าวางไม่ได้โอ้โหนึกว่าต้องเล่น4ตู้นี้ไปแบบ 540,000ผมอยากลองตู้บนจริงๆเลยว่ามันได้เท่าไหร่นะ ขออีเวนต์จัดหนักมาเลย จัดมา จัดหนักมาเลยครับ สาธุมา มาเลย นิวเคลียร์ black hole ก็ได้มาเลย เออไม่มา ไม่มีอะไรมาเลยฮะ เอาเราลองผ้าธรรมดาเลยก็ได้ไป เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ลอง test ตู้หน่อยครับว่ามันจะทำให้เรามีกำลังใจได้ขนาดไหน ผ้าเสร็จแล้วฮะข้างบนเราลองแค่ตู้บนก่อนแล้วกัน 600,000 ทำไงได้อะก็ เราก็ก้มหน้าก้มตาซักผ้าต่อไปสาธุขอเงินล้าน <laughs> ขอเงินล้าน <laughs> มันจะมาให้ผมไหมเนี่ย <laughs> ผ้าขาวคุณเอาเงินมาให้ดีกว่างั้นนะ โอ้ยได้ผ้าขาวมาตัวหนึ่งครับโอ้โชคดีจังเลยโอ้คนนั้นได้ผ้าเขียวโอ้ดูสิ คุณดูผมสิผมได้ผ้าขาวนะเอาตัวเองไปปั่นในเครื่องซักผ้าแม่งจะบ้าตาย <laughs> ปั่น อ่ะ คุณกำลังอยู่ในอนาคตอีกประมาณ3ชั่วโมงข้างหน้าครับน่าจะ3ชั่วโมงนะตอนนี้ผมมีเงิน89ล้านและจากการวิ่งไปวิ่งมา ขายผ้าด้วยอุปกรณ์เซตนี้เลยไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยฮะผมหาเงินได้ประมาณชั่วโมงละ10ล้าน มั้งน่าจะประมาณ10ล้านแหละแต่จริงๆมันไม่แน่ไม่นอนหรอกนะถ้าคุณเล่นน่ะ คุณก็น่าจะเห็นรูบี้ที่ผมมีว่าผมแย่งผ้าชาวบ้านเขาได้ขนาดไหน <laughs> และสิ่งแรกที่ผมจะซื้อเลยคือเตียง ให้สัตว์เลี้ยงของผม นี่เลย อันนี้เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยจะอีเวนต์อะไรตอนนี้อีเวนต์อะไรโอ้โหเอ้ยไม่ทันแล้วผมไม่ทันแล้ว ทันเฉย <laughs> มีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาครับระหว่างที่เราซื้อของหรือไปทำอะไรเราต้องมีสติตลอดเวลานะครับ เล่นแบบนี้ เตียงของสัตว์เลี้ยงผมเปลี่ยนไปแล้ว สรุปก็ไม่ได้อะไรฮะ Exotic กับ shiny ไม่ต้องหวังเลยครับ เนี่ย คุณอย่าไปคาดหวังอะไรกับ การหมุนๆอย่างนี้เลย มันล็อกตั้งแต่คุณกดแล้วครับ อ่ะเราไปทำอะไรที่มันทำให้เราดีขึ้นดีกว่า อย่างเช่นการซื้อเครื่องซักผ้า เรามี 89 ล้าน เราซื้อเครื่องระดับ นี้ได้ คูณ 75,000 แต่ผมอยากซื้อหลายๆเครื่อง ผมอยากซื้อ 3-4 เครื่องคุณ ผมคิดเลขแป๊บหนึ่งนะ พอดีเลย ซื้อนี่ใน3เครื่องครับ คุณคิดว่าไง คูณ 30,000 นี่มันมามากกว่าเครื่องนี้นะ ตอนนี้ผมมีเครื่องนี้ที่ดีที่สุด ผมคิดว่าผมจะซื้อเครื่อง 25 ล้าน 3 เครื่อง ใช่ ผมไม่ซื้อเครื่องแพงสุดนะ มันเก็บตังค์นานอ่ะ ผมจะซื้อให้มันมีเครื่องซักผ้าเยอะที่สุดสำหรับผมอ่ะ เอาเครื่องเขียวนี่แล้วกัน 3 เครื่องอ่ะ เรามาตั้งเครื่องซักผ้ากันก่อน มาดูกันซิว่าเราจะหาเงินต่อรอบผ้าได้เท่าไหร่กันสำหรับการมีเครื่องเทพๆ3เครื่องนี้ อ่ะ เรามาดูกัน ได้เท่าไหร่ผ้าธรรมดา 860,000 ว้าว ว้าว โอ้ 930,000อ๋อเหนื่อยน้อยลงนิดนึง มันเทียบเท่ากับการเอาผ้าสีไปใส่ตู้พวกนี้ครับ ตู้ตั้งแต่ตู้ง่อยๆของผมเนี่ย กว่าจะได้ 900,000 อะลำบากลำบนเหลือเกินอะ ผมนั่งทำอยู่งั้นนะ3 ชั่วโมงคุณ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้อัดมาให้ดูได้แบบว่า จากสิ่งที่เกิดขึ้นหลายอย่างทำให้แบบมีเงินเยอะขึ้น อย่างเช่นพวกอีเวนท์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ เป็นอะไรที่โชคดี ได้ทีละ 2-3 ล้าน บางทีก็ได้6 ล้านเลยนะ แล้วผมก็ได้เงินจากสปินมาบ้าง 2-3 ล้าน ประมาณ 5 ล้าน ทำให้เงินเร็วขึ้น แล้วผมก็ได้ achievement แล้วด้วยเลย ใช่ไหม เมื่อกี้ผมไม่ได้อัดแต่ผมได้ achievement แล้วแหละ ถามว่า achievement อะไรเหรอ achievement 10 ชั่วโมงครับ <laughs> ผมนั่งซักผ้าจนแตะ10 ชั่วโมงแล้ว แต่ก็ไม่ได้ซักทีเดียวนะก็ เพิ่งเล่นรอบ2อะ รอบแรกผมเล่นไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ 4-5 ชั่วโมงมั้ง เป้าหมายของเราตอนแรกคือการซื้อเครื่องซักผ้า XXL ใช่ไหมคุณ แต่ ผมคิดว่ามันเพ้อเจ้อ <laughs> หมื่นล้านนะคุณ ผมใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงในการซักผ้าและหาเงิน มันก็ยังไม่ถึง 100 ล้านด้วยซ้ำผมไม่สามารถที่จะปล่อยมันเฉยๆได้นะเพราะผมต้องขนผ้าไปขาย ผมอยากจะได้อีเวนต์สักอีเวนต์2อีเวนต์3อีเวนต์แบบ nuke ไม่ก็ black hole มารัวๆอันนั้นก็น่าจะมีโอกาสแบบริบหรี่ริบหรี่ในการแบบเราจะได้เงินแต่เงินหมื่นล้านไงนะแต่ผมว่าด้วยเครื่องราคาหลัก10 ล้านเนี่ย ไปหมื่นล้านยากครับผมว่า ผมต้องเปลี่ยนทั้งเซตนี้ให้เป็นเครื่องราคาระดับแบบ400 ล้าน500 ล้านอะ ทุกเครื่องอะเครื่องใหญ่อะ ก็อย่างที่ว่าไป ไว้เจอคลิปหน้านะคุณ <laughs> ผมเหนื่อยแล้ว <laughs> ผมไม่ไหวแล้วถ้าผมไม่ตัดลงสักทีพวกคุณคงไม่ได้ดูสักทีหรอกถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าคอมเมนต์ให้ด้วยก็จะดีนะเจอครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวมีสปินโอ้โหได้ถุงเท้า ตอนนี้ได้ภาษีมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนักนะแค่เป้าหมายที่ผมตั้งไว้มันสูงเกินไปแค่นั้นแหละผมขอไปซักผ้าต่อแล้ว